มีการสืบสวน หลักฐานประจักษ์พยานไม่มีแต่คุณสามารถบอกชื่อคน เป็นคนทำได้แล้วอะ มันก็น่าสงสัยว่า มันมีเลสไนหรือเปล่า ถูกต้องไหมครับ นะฮะ นี่แหละครับ ต่อให้ใคร คนคนหนึ่ง คุณทำต่อไปนี้คนคนนั้นนะครับ ที่นอน นาหรือใครเนี่ย มันเป็นเรื่องของคุณว่าคุณยังจะขุดพี่สาวขุดน้าเขยหรือพี่เขยเนี่ยออกมาประจานหรือเปล่า ถ้าคุณยังประจานแสดงว่า คุณ เป็นไปตามนั้นเลยครับอิจฉาริษยา โกรธเกลียดกันมาแต่ช้านาน มันดูมุมอื่นไม่ได้ ถ้าคุณยังขุด มันก็ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนดี และคุณเคยรับประกันว่าลุงพลไม่ผิด คุณต้องพูดเฉพาะลุงพลไม่ผิด ถ้าคุณมีความรู้จริงคุณก็ต้องบอกว่าใครเป็นคนกระทำจบครับถูกต้องไหมฮะ คุณมีหน้าที่เพราะว่าคุณยืนยันครูคุณพลาดแล้ว เพราะคุณเฉลยแล้วว่าไม่ใช่ลุงพล ถ้าคุณรู้จริงคุณต้องบอกได้สิว่าใครเป็นคนทำ จะเฉยจะแฉจะแฉ แต่กลับไม่ทำ คุณการันตีแล้วว่าหลักฐานอยู่ในซีดีเนี่ย ไปต่อสู้ในชั้นศาล รับรองถูกยกฟ้อง พูดหน้าตาแบบนี้เลยครับถูกยกฟ้อง คุณการันตีแล้วลุงพลไม่ใช่กระทำเช่นคุณการันตีว่าลุงพล ตอนเด็กหาย คุณไปซื้อปลาเผาไปซื้อขนมครกไปซื้อนั่นซื้อนี่ แล้วไปนั่งกินข้าวกินนั่นกินนี่ ไม่ช่วยหาไม่นั่นไม่นี่ คุณรู้หมดเลยครับรู้แม้กระทั่งว่าเรื่องฮอไปแล้วคนทำงานไม่สำเร็จ คุณรู้หมดเลย คุณต้อง แต่ว่าคุณตอบเบื้องหลังแล้วว่าลุงพลไม่ใช่ก็จบแล้วแต่ที่เหลือ คุณเอามาพูดทำไม คุณก็เป็นคนที่ย้อนแย้งตัวเองคุณก็เป็นคนที่ไม่มีความหนักแน่นใน ในอะไรเลย ดังนั้นถ้าคุณยัง พูดถึงพี่สาวยังพูดถึงพี่เขยอยู่ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณที่คุณอาจจะฝังลึกอยู่ในหัวใจ อย่างหนึ่งอย่างใด หรือที่ลุงพลบอกว่า ลุงพอได้เงินมาศึกมาแล้วนะศึกมา ตกลงกันว่าจะขอหนึ่งแสนเพื่อจะดาวน์รถ ตกลงกันได้ดีในที่สุดคุณก็หักหลังใช้คำว่าหักหลัง หักหลังพี่สาวหักหลังพี่เขย แล้วก็ ที่ลุงพลบอกว่าแล้วก็ไปออกรถเก๋งมานั่ง มาขับ มาขี่ แต่พี่สาวพี่เขยอยากเอาเงินไปดาวน์รถเพื่อมันจะทำมา ทำมาเลี้ยงชีพ เนี่ย ลุงพลไม่ได้ประจานคุณหรอกครับแต่ลุงพลก็ มาพูด เพราะว่าเขาถูกโจมตี ผมถึงบอกว่าในที่สุดแล้วมันก็เป็นขี้ปากชาวบ้าน เพราะพวกคุณขุดกันเอง อ้าวไฟมา <laughs> ไฟมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับไฟมาแล้ว <laughs> เย้ อาจารย์ไปจ่ายไฟมาแล้ว อาจารย์จ่ายค่าไฟแล้วนะ <laughs> ไฟมาแล้วครับ อืม นะครับ คือสรุปครับ ผมจะบอกว่าคนคนนั้นจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือผมจะ ให้เห็นมุมมองที่ว่า ถ้าเขาหยุด ถ้าเขาหยุดเขาจะจนไหม ถ้าเขาหยุด ไม่จนมั้งครับเพราะว่า เขาเป็นคนว่าเขาเป็นคนขยันน่ะ เขาก็บอกแล้วว่าเขาคนขยันถ้าเขาไม่ขยันเขาไม่เรียนจบ จบครูจบอะไรห้าปีหรอก นะครับ ห้าปี นะครับ ห้าปีถือว่านานนะ นะครับ แต่ขยันฮะขยัน นะครับ แต่ตอนนี้ผมพูดเฉพาะปัจจุบันเนี่ย ครอบครัวอื่นที่บอกว่ามีรถมีบ้านครอบครัวนั้นมีรถมีบ้าน คุณก็มีมีรถกำลังสร้างบ้าน ตายายก็มีบ้านมีรถ ทำไมพวกคุณจึงอยากมาเป็นยูทูบเบอร์ แล้วมาอาศัย เอฟ ซี ลุงพล ฟังอีกครั้ง ถ้าพวกคุณรวยกว่าลุงพลมาแล้ว ทำไมพวกคุณจึงอยากข้ามมาแล้วมาทำยูทูบเบอร์ แล้วอยากมาเกี่ยวข้องกับ เอฟ ซี ลุงพล แปลกไหมครับ พวกคุณรวยอ่ะรวยกว่าลุงพลมาตลอดเลย แต่คุณมาอาศัยลุงพลแล้วนะครับ พวกคุณมาอาศัยลุงพลแล้วนะ มาอาศัย เอฟ ซี ลุงพล มาอยากเป็นยูทูบเบอร์ อยากมีรายได้ สรุปพวกคุณทั้งหมด ยกเว้นผู้สูญเสียนะครับ เพราะผู้ผู้สูญเสียเขา ไม่มี เอฟ ซี ลุงพล ไปกด subscribe เขาแน่ เขา เกิดขึ้นพร้อมกับลุงพล เขาบอกว่าลุงพล เป็นผู้ผู้สงสัย แล้วก็ เอฟ ซี ลุงพลเกิดหลังจากนั้น เอฟ ซี ลุงพลเกิดหลังจากนั้นก็ไม่มี เอฟ ซี ลุงพลในผู้สูญเสีย ถูกต้องไหมครับ มีใครอีกครับเป็น ยูทูบเบอร์หลังๆมา มีน้าสองคน น้าคนเดิมเนี่ยน้าผู้น้าผู้ชายเนี่ย เป็นยูทูบเบอร์ก่อน ด่าลุงพลก่อนบอกว่าลุงพลเป็นผู้ต้องหาก่อน แต่คนอื่นๆเพิ่งมาสร้างช่องภายหลัง เมื่อเข้ามาหาลุงพลแล้วมาสร้างช่อง ถูกต้องไหม คุณกำลังพึ่งลุงพลหรือลุงพลยากจนแล้วไปพึ่งพวกคุณ ขนาดน้าผู้ชายยังต้อง ข้ามห้วยมาฝั่งลุงพล แล้วมาดูด เอฟ ซี ลุงพลไปอีกเป็นหมื่น เป็นแสน อ่านี่แหละครับมาอาศัยลุงพลแล้วนะ จะเรียกว่าลุงพลเป็นเป็นผู้มีพระคุณได้ไหมล่ะ เพราะ เอฟ ซี ลุงพลไปกดติดตามคุณในที่สุด คุณก็มี เอฟ ซี ของตัวเองที่มาจาก เอฟ ซี ลุงพล อย่าบอกนะว่าคุณไม่ได้มี เอฟ ซี ลุงพลไปอยู่ด้วย ต่อมา ตอนนี้ใครอยากพึ่งลุงพลครับ คนที่จนกว่าลุงพลก็จะอิจฉาลุงพล คุณเคยมีกว่าลุงพล คุณก็เลยอาจจะดูถูกลุงพล พอลุงพลมีมากกว่าคุณ คุณก็ดูถูกไม่ได้แล้วครับ คุณอิจฉาใช่ไหม อย่าอิจฉานะครับ ขออย่าอิจฉานะครับ อย่าอิจฉาเลย ก่อนนี้คุณปล่อยให้ลุงพลที่มีพี่สาวคนโต และมีหลานสองคนอยู่ในบ้านที่ไม่มีฝาได้ยังไง หรือคุณไม่นับว่าเป็นญาติ หรือหลานคุณไม่มีคุณค่านอนให้ลมเข้ายุงเข้าอยู่ หรือนอนมุ้งเฉยๆ แล้วคุณก็ดูถูกว่าเออมันอยู่อย่างนั้นแหละ อยู่แบบไม่มีฝาบ้าน โอ้ยมันเป็นครอบครัวที่ยากจนที่สุดคุณกำลังคิดอยู่อย่างนี้ตลอดมาหรือไม่ เพราะ ทุกคนก็เห็นกับตาสื่อมาเห็นแล้วสงสารลุงพลครับ ห้องน้ำเอ่ย การเป็นอยู่เอ่ยแบบยากจนที่สุด แทบจะยากจนที่สุดในหมู่บ้านน่ะ ทำไมคุณจึงปล่อยให้ครอบครัวหนึ่งเป็นญาติพี่น้องคุณอยู่ลักษณะแบบนั้น ตอบ ตอบได้ไหม ตอนนั้นทำไมคุณไม่ช่วยกันแค่หาฝาบ้าน ทำไมคุณไม่หาฝาบ้านมาปิดให้หลานก็ได้ ถ้าคุณเกลียดลุงพลเกลียดป้าแตนคุณก็มาคิดว่าเห็นเพื่อหลานๆก็ได้ มาปิดฝาบ้านให้หลานหน่อย พอวันหนึ่งลุงพลมีอ้าวพวกคุณมาอิจฉาแล้ว โอ้ยดูสิ การเรียนก็ต่ำเรียนกศนมั้ง โอ้โหตอนนี้เป็นไงสะเอะ มีรถเป็นไงมันเห็นหัวขึ้นไหม มันช่วยฉันไหม ดูมันแต่งตัวนี่แต่งตัวยิ่งกว่าผู้ว่าราชการ ดูมันขับรถสิดูมันไปเที่ยวทะเลสิ ดูมันกินข้าวดิเดี๋ยวจะกินอะไรนะซูชิหรืออะไรสักอย่างอ่ะกินข้าวดีๆอ้าวแล้วกันละแสดงว่าคุณจนกว่าเขาแล้วล่ะ คุณจนกว่าเขา โอ้ยช่วยไม่ได้แล้วครับ คุณจนกว่าเขา จนกว่าลุงพลยี่จนกว่าลุงพล <laughs> โอ้ยอุตส่าห์ดีกว่าลุงพลลุงพลมารวยกว่าโอ้ยจนคนจน อย่างนี้แหละฮะ ทำไมคุณจึงปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นอย่างนี้ได้ มาช่วยผมสิอย่ามาช่วยป้านะ เขาไม่ได้ให้คุณไปช่วยให้เขารวย ก็คุณอวดว่าคุณรู้ว่าใครทำ คุณพูดให้สังคมรู้ว่าว่าใครทำแล้วคุณจะแฉฝั่งตรงข้าม เขาก็เลยอยากให้คุณช่วยตรงนี้ ไม่ใช่ว่า เอ่อมันเป็นคุณธรรมของคุณเองที่คุณอ้างว่าคุณรู้หมด เขาก็วานเออถ้ารู้นะช่วย พี่เขยที่เขาไม่ผิดจะได้ไม่ผิดเขาต้องการแค่นั้นครับ ทำไงได้ครับลุงพลลงมือทำลงมือเฮ็ด ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา พวกคุณใส่ร้ายเขาตอนแรก จาก เขาไม่มีอะไรคุณก็บอกว่า ให้สงสัยสงสัยลุงพลมาเรื่อยๆแล้วคุณก็บอกว่าลุงพลฆ่าหลานได้ยังไงฆ่าหลานทำไมหลานน่ารักทำไมถึงฆ่าหลาน คุณใส่ร้ายลุงพลมาตลอดครับ จะให้ลุงพลรักคุณเหมือนเดิมไหม คุณใส่ร้ายเขา แล้ววันหนึ่งคุณ กลับมาหาเขา กลับมาไม่ได้มาด้วยใจ หรือแล้วแต่เพราะวันนี้คุณก็กลับไปแล้วไปขุดเขาด่าจนทุกวันนี้ นั่นหมายความยังไงอะนะครับ ดังนั้นคุณหลังจากนี้ไปในปีนี้ คุณมีเรื่องอะไรจะขุดด่าลุงพลป้าแตนก็แล้วแต่ครับ ใครจะเห็นยังไงตัวผมเอง เรียกว่า มันเป็นทางของคนแพ้ มันเป็นทางของคนแพ้ที่ไม่มีคุณธรรมแค่นั้นเอง นะครับ โอเคครับก็ได้เวลาอันสมควรเนาะนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวน้องนุ้ยนะครับก็จะขึ้นรออยู่เรื่องดีๆรออยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ ผมเชื่อว่าพวกเราพูดอย่างนี้เมื่อไหร่แล้วก็รู้ทราบแล้วครับว่า คนผิดเนี่ยไม่ใช่ลุงพล ส่วนใครจะไม่เต็มใจอย่าช่วยไม่ช่วยหาก็ไม่เป็นไร คุณจะด่าพี่ด่า พี่เขยคุณยังไง มันก็ไม่เกี่ยวกับรูปคดี คุณไม่มาช่วยรูปคดีไม่เห็นต้อง ไปขอร้องคุณเลย ไม่ต้องเห็นไปขอร้อง ลุงพลก็มีทีมงานของเขาอยู่ไม่เป็นไร นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับก็ได้เวลานะ <laughs> คุยมืดๆไปตั้งนานนะครับไฟเพิ่งมานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับนะครับ ที่ให้โอกาสแล้วก็มาฟังนะครับอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับ นะครับขอบคุณ member ที่น่ารักทุกคนแล้วก็ขอบคุณ นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่มาเชียร์มาให้โอกาสนะครับ แล้วก็มาสนับสนุนตลอดนะครับ คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับขอคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ นอนให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนนะครับถ้าใครยังไม่หลับก็ นะครับ ไปต่อได้ในสถานีถัดไปนะครับ ขอหัวใจรัวๆอีกสัก หนึ่งอ่าสามสิบวินาทีครับ ขอหัวใจรัวๆแดงๆให้ทุกท่านนะครับ เพื่อเราจะอยู่ต่อไปเราไม่ทิ้งลุงพลเราไม่เทลุงพลเราจะรักแล้วก็สามัคคีกันอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับ นะครับ หัวใจแดงๆครับให้ท่านเองด้วยครับให้ลุงพลให้ป้าแตนให้มนโอมให้ ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลทั้งหมดนะครับแล้วก็ให้ เอฟ ซี ลุงพลผู้ที่มีความมั่นคง ในคุณธรรมนะครับ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดสองห้าหกห้านะครับผมนะฮะ สู้ไปด้วยกันนะครับทาเคชิครับ สวัสดีครับ <laughs>